อย่าอดอาหารทั้งวันแบบนี้ ข้าขอเตือน มีชีวิตให้รอดจนถึงวันแต่งงานนะ ไม่เช่นนั้นข้าจะสังหารชวีหลิวอิน ให้เจ้าสองแม่ลูกอยู่พร้อมหน้ากันในยมโลกซะเลย
นางไม่ใช่ชีหลุยอินเหรอ หน้าตาก็เหมือนกันซะขนาดนั้น
ท่านอาจารย์
春眠不觉晓，处处闻啼鸟。三月春风最解那情都安好。鱼儿问水草，桃花枝头笑。一池春水吹开了姑娘眉梢。夜来风雨声，花落知多少。青梅竹马最爱那天荒地老。落尽春花了，翠色和烟老。一纸相思落尽了春绿花。
ก็ดูเหมือนกับในภาพวาดเลย จะไม่ใช่ตัวจริงได้อย่างไร หรือว่า ตามออกไปเถอะ